สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ในหัวข้อที่ว่า สิ่งที่คุณพยายามอดทน สิ่งที่คุณพยายามผลักดันให้ได้ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ธุรกิจ การลงทุนหรือการทำอะไรร่วมกับใครบางคนเนี่ย มันคุ้มค่ากับเวลาของคุณที่เสียไปหรือไม่ที่คุณพยายาม ประคับประคองหรือผลักดันให้ได้ไปต่อ แล้วสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยคุณจะได้อะไรจากการกระทำในครั้งนี้ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นในไพ่ชุดนี้เนี่ย เอ่อไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของไพ่ The Devil ก็หมายถึง สถานการณ์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของคุณ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับความสัมพันธ์กับใครบางคนที่ตอนเนี้ย เอ่อคุณอาจจะต้องการมองหาทางออก มองหาทางไป หรือคุณต้องการที่จะหลุดพ้น จากสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะคุณรู้สึกว่า คุณถูกกระทำ อย่างไม่เป็นธรรม คุณรู้สึกว่าคุณถูกควบคุม คุณเสียพลังอำนาจในตัวคุณเอง เป็นสถานการณ์ที่ ตอนนี้ คุณมีความรู้สึกว่าคุณ เป็นทุกข์ละกับการที่คุณจะอยู่ตรงจุดนี้ นั่นก็คือไพ่สามไม้เท้า ไพ่เก้าดาบ การที่คุณจะให้โอกาสตัวคุณเอง หรือให้โอกาสใครบางคนเนี่ย บางครั้งตัวคุณเองคุณก็กลัวที่จะ เจ็บปวด คุณกลัวที่จะเสียเวลา แล้วคุณก็รู้สึกว่า เหมือนกับคุณเนี่ยไม่มีทางออก ไม่มีทางเลือกแล้วคุณจะต้องทนกับไอ้ความรู้สึกอันเนี้ย ที่บางครั้งคุณเองอ่ะคุณรู้อยู่อะว่ามันเหมือน คุณไม่ได้รับความร่วมมือ คุณไม่ได้รับความเป็นธรรม เขามองไม่เห็นคุณค่าคุณ แต่คุณก็ยังพยายาม เหมือนกับว่า ฝืนความรู้สึกอะหลอกตัวเองว่า เออมันไม่จริงนะ คุณจะต้องไปต่อ คุณจะต้องไปต่อให้ได้ อันนั้นก็คือเอ่อความคิดและความพยายามของคุณ โดยเฉพาะเอ่อไพ่ The Outcome เนี่ยเป็นไพ่ The Chariot มันก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณพยายามที่จะ ผลักดันให้ความสัมพันธ์อันเนี้ยได้ไปต่อ โดยที่ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณ จะต้องพึ่งพาอาศัยกันนะ หรือว่าคุณมีสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องนึกถึง ถ้าเกิดว่ากรณีคุณมีภาระหนี้สินร่วมกัน มีลูก มีครอบครัวที่คุณจะต้องดูแล อันเนี้ยก็เป็นไปได้ที่ว่าคุณก็ พยายามที่จะผลักดันแหละให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อทั้งๆที่คุณรู้สึกเจ็บปวด แล้วไพ่ The Chariot บวกกับไพ่ The Hermit เนี่ย เป็นสถานการณ์ที่คุณได้รู้คำตอบอะไรบางอย่างแหละนะ จากการกระทำของคู่ของคุณนะที่ที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูดความจริงกับคุณ เป็นพลังงานของไพ่ อัศวินถือถ้วย แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วย เขาอาจจะมีแผนการบางอย่างในการออกจากตรงจุดนี้ หรือการที่เขาคิดว่าเขาจะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ แต่เขาเลือกที่จะไม่เป็นคนพูด เขาเลือกที่จะใช้วิธี หรือการปฏิบัติต่อกันที่เย็นที่เย็นชาเนี่ย เหมือนเป็นเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะไปในแนวไหน แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะว่า จะตีความหมายของ เอ่อการกระทำของเขาอะไปในรูปแบบใด ก็ ขึ้นอยู่ที่การ ตัดสินใจของคุณ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ คุณยังต้องอาศัยเขา คุณก็ยังเลือกที่จะหลอกตัวคุณเอง เพราะว่าเป็นพลังงานของไพ่เก้าดาบ คุณปกปิดความรู้สึกแต่ในใจคุณเจ็บปวด คุณรู้แหละว่าความเป็นจริงมันคืออะไรนะ ส่วนกรณีบางคนเนี่ย ถ้าคุณรู้ว่าคุณถูก ปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เขาไม่รักษาคำพูด หรือว่ามี ปฏิกิริยา มีท่าทางที่เย็นชาแล้วก็ไม่เหมือนเดิม แล้วอยากให้คุณเนี่ยต้องเป็นฝ่ายรับผิดชอบในการตัดสินใจ ด้วยการที่ว่าจะออกจากความสัมพันธ์นี้หรืออยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนกับว่าเป็นทางเลือกของคุณ เขาไม่อยากที่จะเป็นคนรับผิดชอบและไม่กล้าพูดความจริงกับคุณ ทีนี้ ในเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณ คุณได้รู้คำตอบแล้ว แล้วสิ่งที่คุณได้รู้คำตอบเนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าผลักดันให้คุณเนี่ย เลือกที่จะแบบ แยกตัวออกมา ถึงแม้ว่าคุณอยู่ตรงนี้กับเขาก็เหอะ แต่ว่าในใจคุณเนี่ยมันไปแล้ว ความรู้สึกเนี่ยมันไม่เหมือนเดิม อาจจะอยู่กันเพราะหน้าที่นะ อยู่เพราะความเคยชินที่ยังต้องมีอะไรทำร่วมกัน แต่คุณอยู่ตรงเนี้ยคุณแบบ เหมือนเย็นชาใส่กันอ่ะ คุณไม่อยากจะพูดอะไรทั้งนั้น เพราะคุณกลัว เอ่อ ความจริง คุณกลัว การที่จะถูกปฏิเสธ แล้วเหมือนกับว่าคุณยังทำใจไม่ได้ ยังเตรียม ยังเตรียมใจไม่ได้อะกับการที่คุณจะได้รับคำตอบที่เป็นความจริงแล้วค่อนข้างที่จะเจ็บปวด แต่ทีนี้ในเหตุการณ์เนี้ยสิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ ไพ่ The Outcome เนี่ยมันเป็นไพ่ The Chariot บวกกับไพ่สามไม้เท้าแล้วก็ไพ่เก้าดาบ ไพ่สามไม้เท้ากับไพ่ Chariot เนี่ยบ่งบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในวันข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีใครบางคนเลือกตัดสินใจที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เมื่อเขาได้มีโอกาสเมื่อเขาได้ มีสิ่งที่ดีๆเข้ามา แล้วชาริไพ่ The Chariot เนี่ยหมายถึงการเดินทางการแยกกันไม่ว่าจะเป็นแค่ชั่วคู่ชั่วคราวหรือว่าตลอดไป อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่ที่ การตัดสินใจของคุณและเขา กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะแบบ แยกกันชั่วคู่ชั่วคราว อาจจะไปท่องเที่ยวหรือไป ต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเพื่อให้คุณเนี่ย ได้ ตรวจสอบความคิดของคุณ แล้ว ตรวจสอบความต้องการของคุณอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณยังต้องการที่จะผลักดันให้ความสัมพันธ์อันนี้ไปต่อไหมแล้วคุณอยากจะดูว่าจริงๆแล้วถ้าคุณไม่เขาไม่มีเขาเนี่ยคุณอยู่ได้ไหม แล้วก็ในเวลาเดียวกันคุณอยากจะดูปฏิกิริยาของอีกฝ่ายหนึ่งอะว่าถ้าคุณไม่อยู่เนี่ย เขาจะมีท่าทียังไงคิดถึงคุณหรือว่าเสียใจหรืออะไรยังไงเนี่ยคุณอยากจะ รู้คำตอบตรงเนี้ยคุณก็เลยเลือกที่จะ แยกตัวออกไป อาจจะเป็นชั่วคู่ชั่วคราวก็ตาม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีคุณจะได้ ตรวจสอบ จิตใจตัวคุณเองแล้วคุณก็จะได้หาคำตอบที่ชัดเจน ถึงแม้ว่า ไพ่เนี่ยก็ออกมาในลักษณะที่ชัดเจนพอสมควรแล้วผู้จัดก็พยายามที่จะ อธิบายให้คุณได้ฟัง โดยเฉพาะไพ่ อัศวินถือถ้วยแล้วก็เด็กถือไม้เท้าเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ย คิดที่จะจบและเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เขามีแผนการบางอย่างมีความหวังใหม่ นะแต่เขาไม่ไม่เลือกที่จะพูด หรือว่าไม่กล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นคุณหรือเป็นฝ่ายเขา ที่มีความคิดแบบนี้บวกกับไพ่สามไม้เท้า แล้วก็ไพ่ Chariot เนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่าเป็นสถานการณ์ที่คุณจะต้องสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะต้องแยกกัน ไม่ว่าเป็นความสมัครใจของคุณทั้งสองฝ่าย หรืออาจจะเป็นสถานการณ์บังคับที่ใครบางคนไปเจอที่หวังใหม่ทีนี้เนี่ย การกระทำของเขาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณเจ็บปวดแล้วก็เหมือนบีบบังคับให้คุณเนี่ย ต้องเลือกออกจากความสัมพันธ์นี้ แต่ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องขึ้นอยู่ที่กับที่ความพร้อมของคุณด้วยนะ การที่คุณจะไปจากตรงนี้เนี่ยไปเริ่มต้นใหม่ อย่าทำเพราะว่าคุณคิดที่จะประชดประชันใครนะ อย่าคิดว่าจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดเสียหน้า คุณเป็นฝ่ายเลือกที่จะไปเลือกที่จะทิ้งเขา แต่คุณก็ต้องดูความพร้อมของตัวคุณเองด้วย ว่า เอ่อเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคุณไปในลักษณะที่คุณไม่พร้อมเนี่ย คุณจะต้องปรับตัว คุณจะต้องเจออุปสรรคอะไรข้างหน้าอีกเยอะแยะอะนะ ทีนี้คุณเข้มแข็งพอไหม คุณ คุณพร้อมหรือเปล่าในเหตุการณ์ข้างหน้าที่จะเกิดขึ้น บางครั้งอะนะ คุณอาจจะต้องเอ่อตัดคำว่าหน้าตาตัดคำว่าศักดิ์ศรีออกไป ถ้าเกิดว่าคุณยังจะต้องอยู่ตรงนี้นะ คุณยังมีแผนการหรือมีสิ่งที่สำคัญที่คุณจะต้องนึกถึง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะ เป้าหมายในอนาคตของคุณหน้าที่การงาน อย่าไปหรือว่าออกจากตรงนี้ เพราะว่าคุณโมโหที่ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันไม่ได้ดั่งใจนะ อันนี้คุณก็ต้องคิด แล้วก็แต่มันก็มีโอกาสนะ ที่คุณจะได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเอ่ออาจจะไปเพื่ออะไรอะ ศึกษาหาวิชาหาวิชาความรู้เพิ่มเติมก็ได้นะ เป็นการไปชั่วคราว หรือถ้าเกิดว่าวันข้างหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ได้โดยตัวคุณเองเนี่ยนะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งเลยก็ได้นะ กรณีว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกเขาทำร้ายจิตใจ แล้วคุณมีโอกาสได้ออกจากจุดเดิม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ ก็ขอให้คุณมีสติ แต่ถ้าคุณถามว่าความอดทนของคุณเนี่ย คุณจะยื้อหรือว่าเปลี่ยนใจคนคนนี้ให้กลับมารักคุณ หรือว่าความจะดึงให้ความสัมพันธ์เนี่ยกลับมาเป็นอย่างเดิมได้ไหม อันนี้บอกได้เลยว่าท่าทางจะยาก การที่คุณไปหาสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ มันยังพอจะมีโอกาสมากกว่า แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ผู้จัดก็อยากให้คุณเนี่ยใช้คลิปวิดีโอเนี้ยอย่างมีสติ แล้วตัวคุณเองอ่ะคุณย่อมรู้ความสัมพันธ์ของคุณดีว่าแนวโน้มมันจะเป็นไปในรูปแบบไหน เพราะคุณอยู่ด้วยกัน คุณรู้พฤติกรรมของเขาตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้คุณน่ะนำคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ